สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองนะคะ รุ่นแป๊ะยิ้มนะคะ คันนี้เป็นแคปนะคะ รถปี 1996 นะคะ เครื่อง 90 แรงม้านะคะ 2.5 ดีเซลนะคะ มาดูสีสันรอบคันกันค่ะ สีสันรอบคันสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้สีวาวฉ่ำมากนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ มาดูเครื่องกันนะคะ เครื่องดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ขับทางไกลสบายสบายแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องก็สะอาดมากๆนะคะ ฝาท้ายปิดดีปิดแน่นนะคะ รถรอบคันไม่มีผุนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ ล้อยางดีทั้ง4เส้นนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ อันนี้ภาพห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดมากๆนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power แท้จากโรงงานเลยนะคะ เพจหน้าเดิมๆนะคะ เครื่องแห้งมากๆนะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะเอกสารเป็นชุดโอนลอยนะคะ สามารถโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยนะคะ คันนี้ภาษีพรบปี 2569 เลยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รถมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ที่เบอร์ 089-4317199 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ